ทนกับตัวเองนานเหลือเกิน ใครๆเขาก็ยัง ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคู่ครอง
อดไปเยี่ยว ไอ้บอสเดี๋ยวพี่ดูแลคำหลูให้เอง
ไม่เราจะบอกเป็นตำรวจว่าลืมเอาบัตรประชาชนมาใช่ไหมนามสกุลหนูคำหลู่ดวงเพียอ้มโอเคนะ เอามันถึงนาทีนี้แล้วอ่ะมันโดนรวบแล้วอ่ะโอเคนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไร
ชื่อคำหลูดวงเพียวอ่ะ
โอเค อยากกลับไปหาใครหรือเปล่า ไม่ใช่
หนูก็มากับพ่อพี่อูดิ
ลาลาลา ใหญ่ใหญ่ หมวกใครเนี่ย
หมวกอีก
หมวกใคร
ไอ้ต้า
แต่ผมไม่มีสีเหลืองนะ
เฮ้ยมาคิดตัวกันได้ปะ